ปัจจัยในการเลือกบ้านของเรานั้นมีอะไรบ้าง ขอคืนทันไหมอ่ะ บ้านนี้ใครจ่าย บ้านนี้ใครใหญ่คะโอป้า คนที่เอาใจตัวเองคือ และนี่นะคะก็เป็น EP 2 นะคะของเรื่องบ้านๆของอปป้าและก็วดีนะคะ
ครับผม ฮะ
เป็น EP ที่ 2 แล้วหนนี้เราจะมาตอบคำถามคือพอทุกคนดู
อืม
EP 1 ไปแล้วอะ
ใช่ฮะ
ทุกคนมีคำถามเกี่ยวกับบ้านเราเยอะมากนะคะ แล้วก็เลยมี EP 2 เพื่อมาตอบคำถามทุกคำถามของคนที่ถามเข้ามาเลย
อืมครับ
มาที่คำถามที่1นะคะคำถามนี้คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับหลาย
ครับ
ๆ คนที่กำลัง plan จะซื้อบ้านเนาะ
อืม ใช่ฮะ
สำหรับปัจจัยในการเลือกบ้านของเรานั้นมีอะไรบ้างนั่นเองอันดับแรกเลยนะคะ
ใช่ฮะ
เนื่องจากว่าเราซื้อบ้านตอนที่แบบประมาณผ่านมาครึ่งชีวิตแล้วเนาะ
ใช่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 
เราก็จะค่อนข้างรู้ไลฟ์สไตล์ของเราแล้วว่าเราชอบอะไรใช้ชีวิตยังไงอะไรอย่างเงี้ยหนึ่งเลยนะคะที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเรื่องทำเลก็คือเราต้องไปมาสะดวกแล้วก็เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเราว่าปกติเราไปไหนบ่อยอย่างเช่นที่ทำงานอย่างเงี้ยนะแล้วก็
อืม อืม ห้างสรรพสินค้าซูเปอร์มาร์เก็ตสำคัญมาก
ถูก
อันนี้คือสำคัญมากๆไม่มีนี่ขาดใจฮะ
สำคัญ ใช่แล้วค่ะแล้วก็อีกปัจจัยนี้สำคัญมากเลยนะคะก็คือเรื่องโรงเรียนเพราะว่าเราอ่ะ
อืม ถูกต้องครับ
plan กันว่าเราอ่ะจะมีลูกใช่ไหมคะดังนั้นก็คือต้องดูว่าโครงการที่เราดูอยู่เนี่ยอยู่ใกล้โรงเรียนที่เราสนใจหรือเปล่าเพราะไม่งั้นอ่ะอย่างเพื่อนหลายๆคนเนี่ยพอซื้อบ้านไปแล้วกลายเป็นว่าต้องไปซื้อคอนโดอีกให้อยู่ใกล้กับโรงเรียนอะไรเงี้ยมันก็เหมือนแบบสิ้นเปลืองไปอีก
ใช่ เออ ซื้อคอนโด ย้ายไปอยู่เพื่อใกล้โรงเรียนลูกอะไรอย่างเงี้ยฮะ ถูกต้อง
ระดับหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยได้ศึกษาไว้แล้วว่าไอโครงการที่เราดูอยู่เนี่ยมันมีโรงเรียนอะไรบ้างซึ่งมีเยอะมากเนาะแถวเนี้ยโรงเรียน
ครับ อืมใช่ใช่ละแวกนี้มีเยอะมาก
เยอะมากใกล้บ้านก็ไม่อยากให้ลูกตื่นเช้าเราเองก็ไม่อยากตื่นเช้านะคะ
ถูกต้องแล้วก็
ในการไปส่งลูก
เรื่องซูเปอร์มาร์เก็ตนี่ก็มีหลายที่มาก
ซูเปอร์มาร์เก็ตอีกแล้ว
ซูเปอร์มาร์เก็ต ซูเปอร์มาร์เก็ต มีที่ให้ช้อปปิ้งใช้สอยซื้อของกินเยอะมาก happy สุดๆครับตรงนี้ทำเลดีจริงๆถูกต้องครับ
เรื่องปากท้องเรื่องสำคัญนะคะ อีกอันนึงที่คนที่กำลังดูบ้านจะต้องคำนึงถึงเลยนะคะก็เรื่องพื้นที่ใช้สอยต่างๆเนาะ
อืม ใช่ใช่ใช่
ตั้งแต่เริ่มแรกเลยคือเรื่องพื้นที่ดินคือเราต้องถามตัวเองก่อนแหละว่าเราจะใช้ชีวิตอยู่นอกบ้านนอกตัวบ้านเนี่ยเยอะแค่ไหน
เยอะแค่ไหน
บางคนชอบใช้ชีวิตนอกตัวบ้านเยอะๆก็ควรจะมีพื้นที่ดินเยอะๆแต่อย่างเราสองคนเนี่ยเอาแค่ประมาณหนึ่ง
ใช่ครับ ประมาณหนึ่งพอเพราะว่า
เพราะเราจะอยู่ในบ้านซะส่วนใหญ่เนาะ
ใช่เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีแล้วไม่ได้ใช้อ่ะค่าใช้จ่ายมันก็ตามมาแล้วตั้งแต่การเลือกซื้อบ้านแล้วก็คือถ้าเกิดว่าพื้นที่บ้านพื้นที่ตัวบ้านก็เป็นพื้นที่ตัวบ้านถ้าพื้นที่รอบๆเนี่ยก็เป็นเงินอีกเหมือนกันบางทีบางบ้านเนี่ยพื้นที่ที่ส่วนขยายออกมาหลายล้านนะฮะ
ใช่ คืออย่างบางโครงการนะคะถ้าใครไปดูโครงการบ้านเนาะให้ถามก่อนเลยว่าที่เนี่ยพื้นที่ดินอะเพิ่มลดตารางวาละเท่าไหร่
อืม ใช่
มันมีเรนจ์ที่ต่างกันมากเลยนะคะตั้งแต่แบบ150,000จนถึง350,000 500,000อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ก็คือแล้วแต่ถ้าอยู่ในตัวเมืองหน่อยก็อาจจะแบบ 350,000 500,000 ต่อตารางวานะลองคูณไปว่าบ้านคุณกี่ตารางวาก็คูณคูณคูณไปก็คำนวณว่าอาจจะใช้เท่าไหร่นะคะเรามาดูพื้นที่ดินกันบ้างว่า1ตารางวามันจะประมาณ
350,000 400,000 500,000 อะไรเงี้ย ใช่ ถูกต้องครับถูกต้องครับ อืม ใช่หนึ่งตารางวาคือ4ตารางเมตรนั่นเองนะฮะก็คือเมื่อกี้กางแขนไปแล้ว180ใช่ป่ะคุณวิธีกางแขนมาอ่ะต้องถ่างไปนิดนึงเฉลี่ยไปหน่อยอ่ะประมาณเนี้ยคร่าวๆนะฮะไม่ได้เป๊ะนะครับแต่ว่านี่คือโดยประมาณ4ตารางเมตรคือ1ตารางวา
เท่าไหร่ ออกกำลังกายเหรอ
ใช่ออกกำลังกาย
แล้วก็อีกอันนึงก็คือพื้นที่ใช้สอยภายในบ้าน
ใช่
ก็อย่างที่บอกว่าเราแบบมาซื้อบ้านเอาตอนที่แบบผ่านมาครึ่งชีวิตแล้วเนาะเราก็ค่อนข้างรู้ความต้องการของเราค่อนข้างชัดเจนแล้วแหละ
ใช่ครับ
ว่าแบบโอเคมีเราสองคนอยู่มีแผนว่าจะมีลูก 1-2 คนก็อาจจะต้องเตรียมห้องเอาไว้ให้ลูกเนาะเอามาดูกันว่า1ตารางเมตรคือพื้นที่เท่าไหร่
ให้พร้อม อย่างผมนะฮะ สูง180ใช่ป่ะก็กางแขนออกมาเท่ากับว่าครึ่งตัวเนี่ยคือ90ใช่ไหมฮะคือ90ขยับไปออกมา10เซนก็คือตรงประมาณบ่างเนี้ยแถวๆเนี้ยถึงสุดแขนเนี้ยอันนี้คือ1ตารางเมตร คูณไปข้างหน้า แล้วก็มาข้างหลังเพราะว่ามันเป็น square สี่เหลี่ยมแบบนี้1ตารางเมตร
ก็คือพื้นที่ใช้สอยเนาะภายในบ้าน
ใช่แล้วก็อย่างพื้นที่ใช้สอยในบ้านเราตรงนี้ใช่ไหมฮะที่เราบอกว่าเราเอาแค่พอประมาณเพราะว่าเรารู้ว่าพื้นที่ตรงนี้เราจะมาใช้สอยอะไรเราจะวางแผนไว้ทำอะไรอย่างข้างๆบ้านตรงนี้เลยที่เคยคุยไว้ว่าจะเป็น glass house ใช่ไหมครับแล้วก็เป็นสระว่ายน้ำยาวไปถึงขอบนี้แล้วตรงนี้เป็นโซนบาร์บีคิวอีกอะไรอีกคือตรงนี้ส่วนขยายของบ้านเราทำออกมาเต็มพื้นที่ใช้สอยแน่นอนซึ่งถือว่าสำหรับวินกับตู่มองว่ามันคุ้มค่ากับการลงทุนตรงนี้ครับ
เพราะเรารู้แล้วว่าแบบเราได้ใช้แน่ๆ
ใช่
เพราะว่าเราอย่างที่บอกซื้อบ้านตอนแก่เนาะ
ตอนแก่เนาะใครแก่คุณคนเดียวเถอะ
ไม่ใช่ผม
ฮะ
เราก็จะรู้เราอยากได้อะไรบ้างคืออันดับแรกอะถามตัวเองก่อนว่าจะใช้ฟังก์ชันอะไรในบ้านบ้างเนาะแล้วก็ไปเลือกกันว่าอ่ะหนึ่งทำเลที่เราบอกสองก็คือพื้นที่ดินต้องการพื้นที่ดินเท่าไหร่พื้นที่ใช้สอยภายในบ้านเท่าไหร่ต้องการมีกี่ห้องนอนอะไรประมาณนี้แล้วที่สำคัญนะคะปัจจัยที่สำคัญมากๆเลยก็คือเรื่องโรงเรียนของลูกนะคะก็ต้องดูว่าแถวโครงการมีโรงเรียนของลูกหรือเปล่าเนาะ
ครับ ใช่เดี๋ยวดูตรงนี้ไว้นะฮะตรงนี้นะฮะ จะเต็มพื้นที่เลยเราแพลนมาแล้วเรามีแบบแรกไปแล้วเดี๋ยวรอดูฮะว่าถึงเวลาจริงมันจะปึ้ม มาเริ่มเลย
สวยแน่นอน
แน่นอนครับ
คำถามมาเยอะมากเลยเนาะว่าทำไมไม่ปลูกบ้านเองเพราะว่าเห็นว่าเราจะทุบแบบ
ทุบสนั่นหวั่นไหว
อาจจะตีเราอาจจะเจาะ
เราจะตีอย่างเงี้ยทะลุไปข้างนอกทั้งหมดเลยเราจะทลายฝ้าไปแล้วก็ยกขึ้นอีกมาก
ทุบเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะเหตุผลของเราก็ตามนี้เลยค่ะข้อแรกเลยแน่ๆเลยก็คือเรื่องความปลอดภัยเนาะ
ครับ ความปลอดภัยเนาะใช่ใช่ฮะ
เพราะว่าอย่างโครงการเนี่ยเขาก็จะมียามมาให้แล้วก็
ใช่ครับ
แน่นอนมั่นใจได้ว่าปลอดภัยเพราะว่าเดี๋ยวนี้สังคมยุคนี้มันก็ค่อนข้างน่ากลัวแล้วเผื่อช่วงไหนที่เราต้องไม่อยู่บ้านแบบนี้เราจะได้ไม่ต้องกังวลนะคะจะได้แบบถ้าเกิดได้ไปเที่ยวเนาะหลังหมดโควิดเราก็จะได้เที่ยวแบบมีความสุข
ถูกต้องฮะ ใช่ ใช่เพราะ ใช่ครับ
อะไรประมาณนี้นะคะแล้วข้อที่2ก็คือเรื่องของ Facility ของโครงการนั่นเองนะคะเราก็จะมี Facility ให้ใช้นอกจากที่ต้องอยู่แต่ในบ้านอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมี Facility ของโครงการที่เราจะใช้ได้อีกด้วยนะคะ
ใช่ครับอย่างโครงการนี้นะฮะก็จะมีแบบ2ชั้นเลยหมายความว่า security มีจากโครงการแรกแล้วของเราเป็นโครงการ2ก็จะ2ชั้นเลยก็เดินสลับกันเข้ามาอะไรเงี้ยฮะตรงนี้ก็จะมี สระน้ำใช่ไหมครับ
นี่มีสระว่ายน้ำของโครงการอยู่ตรงนี้นะคะแต่ว่าที่บ้านเราก็จะมีด้วยแหละ แต่ว่าก็มีตรงนี้ด้วย
ใช่
แล้วก็จะมีโซนที่เป็นน้ำพุมีสนามหญ้าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าถ้าเราอยากจะแบบออกมาปั่นจักรยาน หรือมาวิ่งออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่จำเป็นต้องไปที่อื่นเราก็วิ่งในหมู่บ้านเราได้เลยหรือว่า
ถูกต้องครับ
ในอนาคตเราก็ plan ว่าจะมีลูกเนาะ
มีลูก ใช่ฮะ
ก็อยากให้ลูกออกมาแบบเจอแสงแดดอะไรบ้างออกมาปั่นจักรยานข้างนอกบ้านได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดเราก็เลยแบบเป็นสาเหตุที่จะทำให้เราเลือกบ้านในโครงการเนาะ
ใช่ใช่ ถูกต้องเดี๋ยวจะซื้อโกคาร์ทนะฮะ
เฮ้ยพอก่อน
จะซื้อมอเตอร์ไซค์ซื้อทุกอย่างครับแล้วต้องของมันต้องมีนะในโครงการสนุกแน่นอนเพลินมาก
นี่คือแผนซื้อบ้านในโครงการเพราะจะซื้อของ
ถูกต้องครับผมมีของให้ช็อปเยอะแยะเลย
จ้ะ ผ่อนบ้านก่อนผ่อนบ้านก่อน
โอเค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 
ผ่อนบ้านให้รอดก่อน
โอเครอดแน่นอนมั่นใจมากอนาคตเป็นนักกอล์ฟแน่นอนเลยกูลองดูสักตั้ง
ลูกเหรอ
ของมันต้องมีผมนี่แหละครับ
เธอคงไม่ทันแล้ว
ทันของมันต้องมีนะ
เพราะเราคงไม่สามารถทำสิ่งเหล่านี้ในบ้านเราได้เนาะ
ถูกต้อง
ก็มาใช้ของโครงการเขา
ใช่คือถ้าเกิดว่าหมู่บ้านมันมีแบบพื้นที่เยอะๆอย่างเงี้ยมันก็แบบดูโปร่งดูโล่งดีเนาะแล้วบรรยากาศดีมากด้วยพอเข้ามาในหมู่บ้านรู้สึกว่าแบบเหมือนมาอีกเมืองอีกประเทศนึงเลยอะ feel มันได้แบบเปลี่ยนไปเลยดีมากๆกับการใช้ชีวิตนะเพราะว่าเวลาจะทำงานเงี้ยมันก็เครียดทั้งวันแล้วพอกลับเข้าหมู่บ้านปุ๊บ relax ทันทีเนาะ
หมู่บ้านที่เราเลือกโครงการที่เราเลือกก็จะเป็นโครงการที่มีความเขียวเยอะๆเนาะ
ใช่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 
จำนวนบ้านไม่เยอะมากไม่แออัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถูกต้องฮะ ใช่ใช้ชีวิตง่าย
คำถามที่3นะคะก็คือมีหลายๆคนได้ยินมาจาก EP 1 แล้วว่า
ๆครับ
เราจะทำบ้านสไตล์นอร์ดิกทุกคนก็ถามว่านอร์ดิกคืออะไรนะคะนอร์ดิกเนี่ยมันจะเป็นรูปแบบของบ้านที่เน้นความดูอบอุ่น
ใช่ฮะ อืม ใช่
ใช้งานได้จริงโทนสีขาวน้ำตาลหรือว่าแบบเขียวอมเทาหรืออะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็เป็นอะไรที่แบบเน้นเรื่องแสงสว่างภายในบ้าน
อืม ถูกต้องครับ
ที่สำคัญที่สุดคือเน้นเรื่องการใช้งาน
อ่า
ให้ได้ตามความต้องการจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ จริงๆคือถ้าเกิดว่าไปตามโรงแรมแถวแถวยุโรปอ่ะจะเป็นสไตล์นอร์ดิกซะเยอะเนาะที่มันติดอะไรพวกเนี้ยเมดิเตอร์เรเนียนสแกนดิเนเวียนอะไรเงี้ยนะฮะ
มันจะไปเป็นสแกนดิเนเวียนอะไรอย่างเงี้ยเน้นความโค้งเน้นให้แบบว่าแสงเข้ามาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงมันสำคัญกับการถ่ายทำเรื่องอาหารของเราด้วยเนาะ
ใช่ อืม ถูกต้องครับ
ก็คือมีเวลามีแสงเยอะๆเวลาถ่ายอาหารมันก็จะเห็นชัดแล้วก็สีสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สีสวย และแสงธรรมชาติมันทำให้ดูแบบ homey มีความ warm มีแบบมีมิติที่มันเยอะขึ้นนะฮะในตัวอาหาร
อย่างหลายๆคนนะถ้าเกิดรู้สึกว่าเฮ้ยไม่รู้ว่าแบบจะทำบ้านสไตล์ไหนดีจะนอร์ดิกดีจะ modern คลาสสิกดีหรือ modern contemp ดีนะคะ
ครับ
สิ่งที่วดีทำก็คืออันดับแรกเลยนะก็คือหาข้อมูลเยอะๆแล้วก็เอารวบรวมสิ่งที่ตัวเองชอบอะมาไว้ในโฟลเดอร์ไปก่อน
อืม ใช่
แล้วเดี๋ยวมันจะเห็นเองว่าสไตล์เนี้ยทั้งหมดที่เราชอบโดยรวมแล้วหลักๆอะมันเป็นอะไรเพราะอย่างของเรามันเป็นนอร์ดิกผสมกับ modern contemp นิดนึงแล้วอาจจะมี
ใช่
loft หน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มี loft หน่อยๆ ใช่ฮะก็เอาถ้าบางทีมันเป็นนอร์ดิกหมดเลยมันอาจจะมีแบบมันมีความเลี่ยนอ่ะอยากให้มันมีอะไรแบบต่างๆมุมต่างๆในบ้านที่มันเปลี่ยนแปลง
ก็จะแบบ มีความ contrast นิดนึงบ้านเราก็จะมีความอาจจะมี
ใช่
loft หน่อยๆแต่ว่าโดยหลักอ่ะก็คือนอร์ดิก
เออ ใช่ครับ เป็นนอร์ดิก ใช่
เน้นความอบอุ่นใช้งานจริง
ครับ ใช่ฮะ
นะคะ
ครับผม
และสำหรับข้อที่4มีคนถามมาเยอะมากเยอะมากจริงๆว่าบ้านนี้ใครจ่าย
ใช่ ไม่ดีจ่าย
โอป้าจ่ายค่ะ จริงๆก็คือหารครึ่ง
ใช่ครับหารครึ่งกันครับ
คือก่อนเราเลือกบ้านอ่ะเราก็คุยเรื่องงบประมาณกันแล้วแหละว่าอ่ะเท่าไหร่ที่เราจะไหวแล้วไม่เป็นภาระไม่อยากให้บ้านเป็นความเครียดเนาะ
ใช่ ถูกต้องครับ
ก็คำนวณกันแล้วแหละว่าต่อเดือนเราน่าจะ แบบผ่อนได้เท่านี้แล้วเราไหวแน่ๆนะคะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ออกกันคนละครึ่งหนึ่ง
คนละครึ่ง ใช่เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าเราซื้อบ้านมาเสร็จแล้วเนี่ยก็มีค่าของตัวมูลค่าตัวบ้านใช่ไหม
ใช่
ค่าตกแต่งต่างหากค่าตกแต่งเนี่ยน่าจะประมาณ 30% ของหรือ 40% ของราคาบ้านได้เลยเพราะว่าฟังก์ชันที่เราใช้นี่มันเยอะมากทั้ง glass house ทั้งสระว่ายน้ำไหนจะส่วนครัวที่แบบอภิมหาอลังการโอ้โหลงอะไรเต็มไปหมดเลยก็ไม่รู้เลยคิดว่าเอาที่สองก้อนนี้มารวมกันแล้วเราจ่ายไหว อะไรแบบนี้ครับ
จะได้ไม่เครียดคือจริงๆก่อนที่จะซื้อบ้านก็คุยกันเยอะเนาะ แรกๆก็เครียดไหม
ใช่ ปางตาย
แรกๆก็เครียด
ใช่
แต่พอแบบสักพักหนึ่งคืองานเราเริ่มเข้าที่แล้วเรารู้สึกว่าบ้านมันไม่ใช่ภาระของเราแล้วอะค่ะ
ใช่
ก็เลยเริ่มมาดูบ้านในงบประมาณที่เรา
ที่เราไหวกันใช่ฮะ
ตั้งไว้ ที่เราไหวกันเพื่อให้แบบไม่ได้เป็นอะไรที่จะเป็นปัญหาเพราะว่าถ้ามันมีปัญหาเรื่องบ้านมันก็จะ
มันจะเครียดไปหมดเลย
มันจะทะเลาะกันด้วยอะไรเงี้ยก็ไม่อยากทะเลาะกัน
ใช่ใช่ ใช่
ก็สรุปก็คือเราจ่ายกันคนละครึ่งหนึ่งนะคะ
ใช่ครับแล้วก็สปอนเซอร์เจ้าไหนสนใจนะครับติดต่อไปได้เลยนะฮะ
ตอนนี้บ้านเรายัง
บ้านเราไม่มีอะไรเลย
เหมือนเดิมค่ะ
เปลือยเปล่านะฮะติดต่อไปได้ครับอยากแอร์ก็ยังไม่มีนะฮะ
เตียงนะคะ
ยังไม่มีอะไรสักอย่างเลยโอ้โหทุกอย่างมันดูว่างมันดูโล่งไปหมดเลยครับบ้านในบ้าน
ตู้เย็นเครื่องครัว ไม่มีอะไรเลยค่ะในบ้านนะคะพร้อมมาก
มันพร้อม มากครับ ติดอ่างเลยครับ
และคำถามสุดท้ายเกี่ยวกับเรื่องบ้านนะคะคำถามก่อนหน้านี้คือบ้านนี้ใครจ่ายใช่ไหมคะ
ครับผม ครับ
คำถามที่5อันนี้วดีถามเองบ้านนี้ใครใหญ่คะโอป้า
โอ้ไม่เห็นต้องถามเลยคำถามนี้ถามทำไมวะ
ไม่เอาจริงๆหลายๆคนน่ะรู้สึกว่าแบบเห็นหน้าแบบนี้นะคะ
อ่าฮะ
ดูว่าแบบน่าจะเป็นคนเอาใจตัวเองแต่จริงๆอ่ะคนที่เอาใจตัวเองคือ
ไม่จริงอ่ะ
จริง
ฉันเถียงยับไม่มีทางเลย
จริงๆเราก็คุยกันเยอะแหละ
ใช่ครับ
แล้วแต่เรื่องแต่เอางี้แล้วกันเอาให้เหมือนทุกบ้านมาตรฐานโลกนะคะ
ฮะ อืม อืม
เรื่องใหญ่ๆให้โอป้าตัดสินใจส่วนเรื่องแบบทั่วไปเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยววดีจะตัดสินใจเอง
ทำไมรู้สึกชีวิตกูมันจะมีแต่เรื่องทั่วไปวะไม่มีเรื่องใหญ่ให้ตัดสินใจเลยอ่ะ
เรื่องทั่วไปไง
อ๋อ เรื่องทั่วไป
ไม่เอาความจริงเอาความจริงนะคะ
อ่ะโอเค
ความจริงก็คือถ้าเกิดเป็นเรื่องอย่างเช่นเรื่อง ลูกเรื่องอย่างเงี้ยเอาคงร่วมกันตัดสินใจแต่ถ้าเป็นเรื่องอย่าง
ใช่ครับ
part ที่เป็นเรื่องของครัวอย่างเงี้ย
ใช่
โอป้าไปเลยจ้ะเพราะว่าดีไม่มีความรู้เลยเรื่องครัวก็ให้เขาตัดสินใจเลย
ครับ พวกเรื่องหมายว่าเรื่องงานเรื่องแบบเกี่ยวกับการทำอาหารอะไรพวกนี้
ใช่ค่ะ
ผมตัดสินใจครับผม
แต่ถ้าเป็นเรื่องการดูแลบ้าน อย่างเรื่องแม่บ้านเรื่อง
เออ อ่า
คนสวนเรื่องการจัดแต่งบ้านอะไรเงี้ย
มันคะแนนบ้านเงี้ย
ก็อาจจะเป็นฝั่งของวดีเราก็จะแบ่งกันเนื่องจากเราสองคนเป็นคู่ที่ค่อนข้างแบบให้ความสำคัญกับการคุยกันเยอะมากเนาะ
คุณวดีครับลุยไปเลย ใช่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 
ดังนั้นมีอะไรจริงๆเราก็คุยกันแทบทุกเรื่องแหละเพียงแต่ว่าพอคุยกันเสร็จแล้วใครจะไปดำเนินการต่อ
ครับ อืม
ก็อย่างเป็นแบบนั้นเนาะ
ถูกต้องฮะประมาณนั้น
จากนั้น ทุกคนว่าบ้านนี้ใครใหญ่คะ ใครคะ
แท้
ใครคะ
ถามกูทำไมถามกูทำไม
อันนี้ก็รวบรวมคำถามเรื่องบ้านนะคะเผื่อใครจะได้ไอเดียสำหรับการหาซื้อบ้านนะคะ
ครับผม ใช่ฮะ
ก็ฝากติดตาม EP ต่อๆไปของเรื่องบ้านของเราด้วยนะคะ
ครับแล้วก็ที่สำคัญนะฮะโชคดีมากที่โครงการนี้เรามีเพื่อนบ้านอยู่ด้วยเป็นเพื่อนสนิทผมเองมันคือฝากบ้านไว้กับเพื่อนได้
โชคดีหรือโชคร้ายเอาจริง
โชคดีมากๆเพื่อนรักด้วยโชคดีมากๆโชคดีมากๆ
เอาจริงเอาจริงเอาจริง ตอนแรกอ่ะพอเซ็นสัญญาไปแล้วอ่ะเราเพิ่งไปรู้ว่าแบบเฮ้ย มีเพื่อนอยู่โครงการนี้ยังคิดเลยว่าแบบว่าขอคืนทันไหมอ่ะ
ดีใจมากเลยอ่ะมีเพื่อนสนิทอยู่โครงการเดียวกัน
เป็นเพื่อนของอปป้านะคะอยู่โครงการเดียวกันจริงๆก็ดีแหละมัน
ใช่ใช่ใช่
ก็ ฝากอะไรกันได้อะไรเงี้ยเนาะ
อย่างเอาง่ายๆระหว่างช่วงนี้ที่เรายังไม่ได้เข้ามาอยู่ซึ่งน่าจะเป็นต้นปีหน้าบ้านนี้ก็ฝากให้แม่บ้านของเพื่อนเนี่ยมาจัดการช่วยดูแลได้อะไรแบบเนี้ยฝากบ้านไว้กับเพื่อนก็ happy ดีครับเนาะ โอเคครับสำหรับ EP หน้านะฮะ จะเป็นอะไรเรามารอดูกันต่อไป
เราจะไม่เห็นรายละเอียด
ของบ้าน
ของแบบบ้านนอร์ดิกในแต่ละส่วนว่าเป็นยังไง
ของแบบบ้าน ใช่ ใช่ที่เราออกแบบไว้แล้ว EP หน้าเจอกันครับ บ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สองคนด้วยนะครับ
Subscribe ให้เราด้วยนะคะ